จากอดีตอันรุ่งโรจน์ครับเคยเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างโกลเด้นบอยครับเคยเป็นดาวเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกและที่สำคัญครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเป็นผู้นำครับรวมใจพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาครองอย่างยิ่งใหญ่ครับแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าเขาคนนี้เป็นนักเตะที่ถูกลืมครับเป็นนักเตะที่แฟนบอลมักเลือกสมน้ำหน้ามากกว่าสงสารครับแดบแดบอย่างเงี้ยฮะคนที่ว่านั้นครับก็คือปอล ป็อกบาครับอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแดบแดบที่ปัจจุบันครับสังกัดเนี่ยอยู่กับยูเวนตุสครับแต่กระนั้นครับเขากำลังโดนมรสุมเล่นงานอย่างหนักจากนักเตะที่เป็นตัวท็อปของโลกครับกำลังจะกลายเป็นนักเตะที่เตรียมโดนแบนสี่ปีจากการพบสารต้องห้ามในร่างกายครับซึ่งหากโทษเป็นจริงครับด้วยวัยสามสิบปีเนี่ยอาจทำให้เขาต้องแขวนสตั๊ดไปเลยก็ได้ครับ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่ง เคลียร์เมนสูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
ซึ่งล่าสุดครับอัยการคดีต่อต้านการใช้สารกระตุ้นแห่งชาติของอิตาลีเนี่ยต้องการให้ลงโทษแบนป็อกบาเป็นเวลาถึงสี่ปีหลังพบสารเทสโทสเตอโรนครับหรือฮอร์โมนเพศชายที่เป็นสารต้องห้ามในร่างกายแต่กระนั้นครับมันมีข้อมูลว่าป็อกบาเนี่ยอาจต้องโดนโทษแบนไม่ถึงหนึ่งปีดังนั้นครับเพื่อความเคลียร์เราจะเคลียร์เรื่องนี้ให้กระจ่างครับกับรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนครับจะไปเคลียร์ให้ชัดๆไปเลยว่าป็อกบามีโอกาสโดนแบนสี่ปีจริงหรือเปล่าขอเท้าความก่อนครับว่าชีวิตของป็อกบาเนี่ยเจอมรสุมมาตลอดครับนับตั้งแต่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ที่ยูเวนตุสครับเนื่องจากเขาเนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานเป็นประจำนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลมากกว่าลงเล่นในสนามเสียอีกครับโดยเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นให้กับไอมาลายนะฮะไปเพียงแค่สิบสองนัดเท่านั้นครับนับตั้งแต่กลับมานะโดยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ครับป็อกบาก็ไม่ได้ไปเนื่องจากต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหัวเข่าเรียกว่าโรคเดี้ยงรุมเร้าครับไม่มีหยุดหย่อนเลยไหนจะมีเรื่องของคดีที่มาติอัสป็อกบาพี่ชายและแก๊งอีกสี่คนครับพยายามรีดไถเงินกว่าสิบสามล้านยูโรครับเพื่อเป็นค่าตอบแทนที่ได้รับจากการคุ้มครองไอเด็กคนนี้มาเป็นอย่างดีแล้วก็แลกกับการไม่เอาความลับไปแฉสื่อด้วยแต่ก็อย่างที่บอกครับแฟนบอลไม่ได้สงสารหลายคนสมน้ำหน้ามากกว่าเพราะจากชีวิตที่เขาเลือกใช้หรือคำพูดคำจาผ่านสื่อเนี่ยมันอาจหักหานน้ำใจใครต่อใครหลายคนครับยิ่งมาเจอเรื่องคดีตรวจโดบไม่ผ่านครับและมีสิทธิ์โดนแบนยาวจากวงการฟุตบอล สองถึงสี่ ปีครับทุกอย่างมันยิ่งไปกันใหญ่และเรื่องนี้ครับอาจทำให้ป็อกบาเนี่ยถึงขั้นต้องแขวนสตั๊ดครับโดยเรื่องครับมันมีอยู่ว่า มีการสุ่มครับพูดต้องย้ำนะครับว่ามันเป็นการสุ่มนะสุ่มตรวจสารกระตุ้นหรือสารต้องห้ามครับในเกมที่ยูเวนตุสบุกไปชนะอูดิเนเซ่สามประตูต่อศูนย์ในนัดเปิดสนามเกาโชเซเรียอาซีซั่นนี้ครับในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ซึ่งป็อกบาครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกสุ่มตรวจสารต้องห้ามด้วยแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามก็ตามครับวันเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนครับมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตรวจแล้วตรวจไปก็จบกันทุกคนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติครับแต่จู่ๆก็มีฟ้าผ่าดังแดบฮะเข้ามาตรงกลางหัวใจของป็อกบาทันทีเพราะผลตรวจโดปตัวอย่าง A เนี่ยมันเป็นบวกครับเนื่องจากถูกตรวจว่าป็อกบาใช้สารกระตุ้นครับที่มีชื่อว่าเทสโทสเตอโรนครับหรือว่าฮอร์โมนกระตุ้นเพศชายในร่างกายเกินกว่ากำหนดจากที่ไม่ได้ลงสนามอยู่แล้วครับกลายเป็นว่าอนาคตต้องดับวูบไปอีกเพราะป็อกบาถูกสั่งแบนห้ามลงสนามครับเป็นการชั่วคราวนับตั้งแต่วันนั้นครับเพื่อรอพิสูจน์ผลตรวจโดปในตัวอย่าง B อีกครั้งโดยหากพบว่าผิดจริงครับป็อกบาอาจถูกลงโทษ สองถึงสี่ ปีเลยทีเดียวต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่าสารเทสโทสเตอโรนเนี่ยหรือว่าฮอร์โมนกระตุ้นเพศชายครับมันไม่ได้ใช้แค่ให้แสดงลักษณะความเป็นชายหรือเรื่องของความต้องการทางเพศเท่านั้นแต่สารนี้ครับมันช่วยในเรื่องของความต้องการเพิ่มสมรรถนะทางร่างกายเพิ่มกล้ามเนื้อและกระดูกอีกด้วยครับนั่นทำให้ป็อกบายอมรับว่าเขาใช้สารเทสโทสเตอโรนไปแบบไม่ได้ตั้งใจครับโดยเขาพยายามชี้แจงว่าเขาเนี่ยไปพักผ่อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและตอนนั้นเพื่อนของเขาแนะนำให้กินวิตามินชนิดหนึ่งซึ่งทางป็อกบาก็กินเข้าไปแบบไม่คิดอะไรแต่กลายเป็นว่าวิตามินชนิดนั้นมันมีสารเทสโทสเตอโรนเจือปนอยู่ซึ่งกฎหมายครับเรื่องการใช้สารกระตุ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาค่อนข้างผ่อนปรนกว่าที่อื่นอยู่แล้วครับที่นั่นสารนี้อาจจะไม่ผิดก็ได้ดังนั้นครับพอป็อกบามาตรวจที่อิตาลีก็งานเข้าทันทีครับเนื่องจากกาโชเซเรียอามีกฎเขียนไว้ชัดเจนว่าหากเหล่านักเตะจะกินวิตามินอะไรก็ตามจะต้องได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์เสียก่อนครับเพื่อป้องกันเรื่องสารกระตุ้นเนื่องจากยุคคริสตทศวรรษ สองพัน เนี่ยกาโชมีข่าวเช้าเรื่องการใช้สารกระตุ้นจากวิตามินทำให้ต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวดครับประเด็นเลยเนี่ยมันคือป็อกบาครับกินวิตามินนั้นเข้าไปโดยไม่ปรึกษาแพทย์ของยูเวนตุสก็เลยงานเข้าแบบจังๆครับแล้วมันก็เป็นไปตามคาดครับผลตรวจตัวอย่างประเภท B ของป็อกบาก็พบสารเทสโทสเตอโรนเหมือนเดิมครับตรวจรอบแรกก็มีตรวจรอบสองก็ชัดเจนครับโดยมีการขุดคุยจากสื่อฝรั่งเศสและอิตาลีนะครับระบุว่าวิตามินเจ้าปัญหาที่ป็อกบากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยกระตุ้นฮอร์โมนประเภทใดครับโดยมีรายงานนะฮะระบุว่ามันเป็นฮอร์โมนประเภท ดี เอช อี เอ ครับที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันครับปรับสมดุลระบบเผาผลาญและเสริมความหนาแน่นของมวลกระดูกเป็นต้นซึ่งล่าสุดครับอัยการคดีต่อต้านการใช้สารกระตุ้นแห่งชาติอิตาลีเนี่ยต้องการให้สั่งลงโทษแบนป็อกบารับโทษสูงสุดครับนั่นคือ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลา สี่ ปีครับตามบทบัญญัติของหน่วยต่อต้านการใช้สารกระตุ้นแห่งอิตาลีครับและข้อกฎหมายของทางองค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของโลกครับซึ่งการแบน สี่ ปีครับว่าตามตรงชีวิตนักฟุตบอลของป็อกบาแทบจะจบสิ้นต่อให้พ้นโทษอายุ สามสิบ ปีก็ไม่ชัวร์ว่าจะมีทีมไหนต้องการอีกหรือเปล่าแต่กระนั้นครับณตอนนี้ยังไม่มีการลงโทษหรือการ confirm การแบนป็อกบา สี่ ปีนะครับถ้างั้นฮะขอเคลียร์ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันตรงกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าป็อกบายังไม่โดนโทษแบน สี่ ปีมีโอกาสโดนลดหย่อนโทษลงมาและอาจเหลือแค่ สาม เดือนเท่านั้นครับเพราะตามบทบัญญัติของ เอ็น เอ ดี โอ ครับมีข้อหนึ่งระบุว่าหากนักกีฬาสามารถพิสูจน์ได้จริงว่าการบริโภคหรือการใช้สารกระตุ้นนั้นๆครับเกิดขึ้นในช่วงนอกเวลาการแข่งขันหรือไม่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพทางการเล่นกีฬาเนี่ยระยะเวลาโทษแบนจะอยู่ที่ สาม เดือนเท่านั้นครับซึ่งณตอนนี้ครับป็อกบาและทีมทนายของเขากำลังเคลียร์และโต้แย้งด้วยการนำหลักฐานมาชี้แจงอยู่ว่าใช้วิตามินชนิดนั้นโดยไม่เจตนาและเป็นนอกช่วงเวลาของการแข่งขันก็ต้องรอดูครับว่าท้ายที่สุดแล้วป็อกบาจะหาหลักฐานมาพิสูจน์เพื่อทำให้ตัวเองพ้นมลทินและไม่ต้องโดนโทษแบน สี่ ปีจนถึงขั้นต้องแขวนสตั๊ดได้หรือไม่ครับนะฮะก็จาก wonderkid นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกเป็นแชมป์โลกเป็นคนที่สูดอากาศในแมนเชสเตอร์ไม่สดชื่นแต่สูดอากาศที่ฝรั่งเศสแล้วมันดีจากไปปุ๊บหลายคนคาดว่ากลับไปที่ตูรินมันต้องดีแน่ๆแต่สุดท้ายชีวิตของป็อกบาอาจจบลงด้วยวิตามินขวดเดียวครับส่วนครั้งหน้าครับพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เคลียร์ครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะแล้วมาติดตามกันครับในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์สัปดาห์หน้าครับ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งเคลียร์เมนสูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่